วันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับทริปลาวของเรา แท็กซี่ที่โรงแรมช่วยจัดหาให้เพื่อเที่ยวในเมืองก่อนจะให้ไปส่งที่ด่านลาว ค่ารถเหมาทั้งวันอยู่ที่ 1,200 บาท และสถานที่แรกที่พี่คนขับพามาก็คือพระธาตุหลวง แลนด์มาร์คของกรุงเวียงจันทน์ สถานที่ที่ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญของประเทศลาว ดังที่มีรูปปรากฏในตราแผ่นดินของลาวที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน หรืออีกชื่อเรียกว่าพระเจดีย์โลกจุฬามณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองและเป็นศูนย์รวมใจของประชาชนชาวลาว และเป็นปูชนียสถานอันสำคัญยิ่งแห่งเวียงจันทน์ ตามตำนานกล่าวว่าพระธาตุหลวงมีประวัติการก่อสร้างนับพันปี เช่นเดียวกับพระธาตุพนมในประเทศไทย และปรากฏความเกี่ยวพันกับประวัติศาสตร์ของดินแดนทางฝั่งขวาแม่น้ำโขงอย่างแยกไม่ออก ด้านหน้าพระธาตุมีอนุสาวรีย์พระเจ้าไชยเชษฐาธิราช วีรกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรล้านช้าง ผู้ซึ่งได้ทรงย้ายราชธานีจากเมืองเชียงทองหลวงพระบางลงมายังเวียงจันทน์ ได้มีพระบรมราชโองการให้สร้างองค์พระธาตุหลวงขึ้นมาใหม่ โดยสร้างครอบพระธาตุองค์เก่าที่มีมาแต่โบราณกาล ที่แรกเริ่มเจดีย์มีขนาดเล็กและทำด้วยหินเท่านั้น หลังจากนั้นเป็นต้นมาพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้ถูกบูรณะอีกหลายครั้งตลอดประวัติศาสตร์ องค์พระธาตุมีลักษณะคล้ายดอกบัวตูม อันหมายถึงสัญลักษณ์คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธาตุองค์เล็ก 30 องค์ที่อยู่บนพระธาตุใหญ่ชั้นที่ 2 ทั้ง 4 ด้าน หล่อมาจากทองคำหนัก 4 บาท โดยเอาทองคำมาตีเป็นแผ่นเรียกว่าลานคำ เพราะลักษณะเหมือนใบลาน แล้วเขียนคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงในใบลานทุกคำ จากนั้นจึงเอาทองคำและใบลานนี้ลงไว้ในพื้นธาตุเล็กทั้ง 30 องค์ การที่ได้สร้างพระธาตุขนาดเล็กนี้ขึ้นมามีความหมายว่าผู้ที่จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จะต้องได้สร้างคุณงามความดีไว้ให้ถึง 30 ประการ เราไหว้พระธาตุทั้งๆที่ก็อ่านไม่ค่อยออก พยายามอ่านให้จบแต่ก็ไม่รู้ว่าความจะเพี้ยนหรือเปล่า หวังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จะไม่ถือสาคนต่างเมืองอย่างเรา ถึงจะไม่รู้ว่าพูดผิดหรือว่าพูดถูก แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ลืมก็เป็นการขอพรตามความเคยชิน ภายในรอบพระธาตุตลอดทางเดินทั้ง 4 ด้าน มีโบราณวัตถุต่างๆ พระพุทธรูปเก่าแก่ รวมถึงรูปภาพประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวของพระธาตุแห่งนี้ และวิถีชีวิตผู้คนชาวลาวไว้เป็นรูปภาพได้อย่างน่าสนใจ วางเรียงรายตลอดแนวให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษากัน ต่อมาพี่โชเฟอร์พาเรามาที่พิพิธภัณฑ์ศรีสะเกษซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหอคำ เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีชื่อเสียงในเวียงจันทน์ วัดศรีสะเกษหรือวัดสัตตสหัสสารามกับหอคำ เป็นพระราชวังหลวงของกษัตริย์ลาวสมัยก่อน พอเข้ามาก็จะเจอภาพวาดสวยงามเรียงรายที่เป็นรูปพระพุทธรูปซะส่วนใหญ่ และมีจิตรกรนั่งวาดให้ดูกันสดๆ ผลงานเหล่านี้ก็วางขายในบริเวณวัดให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมกัน วัดศรีสะเกษเป็นวัดที่สร้างขึ้นแห่งแรกในนครเวียงจันทน์ แต่เดิมคือวัดสัตหัสสาราม ซึ่งมีความหมายว่าวัดแสน แปลว่าวัดที่มีพระพุทธรูปแสนองค์ เพราะเมื่ออดีตวัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนับแสนองค์ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ถึงปัจจุบันมีเหลืออยู่ประมาณหมื่นกว่าองค์เท่านั้น แต่ถึงยังไงวัดนี้ก็ถือว่ามีพระพุทธรูปมากที่สุดในนครเวียงจันทน์ เนื่องจากในสมัยก่อนลาวเคยตกเป็นเมืองขึ้นของกองทัพสยาม เจ้าอนุวงศ์จึงออกแบบวัดตามอย่างศิลปะผสมผสานแบบล้านช้างและศิลปะแบบรัตนโกสินทร์ตอนต้น อีกทั้งพระเจ้าแผ่นดินลาวทุกพระองค์ นับแต่พระเจ้าพระโพธิสารราชผู้สร้างนครหลวงเวียงจันทน์ ทรงบรรทมหันศีรษะมาทางวัดนี้ เพื่อแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัย เพราะมีพระพุทธรูปสำคัญของล้านช้างประดิษฐานอยู่หลายองค์ ดังนั้นชื่อวัดศรีสะเกษคือวัดที่พระเจ้าแผ่นดินทรงบรรทมหันพระเศียรหรือศีรษะไปยังที่ตั้งของวัด ปัจจุบันนี้วัดศรีสะเกษได้กลายเป็นหอพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรวบรวมพระพุทธรูปและวัตถุโบราณล้ำค่ามากมาย ผนังรอบๆมีช่องที่เรียกว่าช่องกุดไว้บรรจุพระพุทธรูปองค์เล็กกว่าหลายพันช่องเรียงรายล้อมรอบผนังทั้งสี่ด้าน ด้านในอุโบสถมีพระพุทธรูปและลายผนังหูกแต้มที่สวยงามเก่าแก่อย่างมาก แต่เสียดายที่ทางวัดไม่ให้ถ่ายรูป ความรู้สึกขลังและศักดิ์สิทธิ์เมื่อได้ย่างก้าวเข้ามาอยู่เบื้องหน้าพระประธานในอุโบสถ การได้มีโอกาสมาสักการะสักครั้งก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับคนต่างแดนอย่างเราเลย ตรงข้ามกับวัดศรีสะเกษเพียงแค่ข้ามถนนก็เป็นพิพิธภัณฑ์หอพระแก้วที่เคยเป็นวัดหลวงประจำราชวงศ์และใช้เป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต ในบริเวณนี้ดูร่มเย็นและสบายตาไปด้วยสวนสีเขียวที่ชวนให้นั่งพักผ่อน ซึ่งหอพระแก้วที่เห็นในปัจจุบันนี้เป็นอาคารที่ถูกบูรณะขึ้นมาใหม่ โดยอาศัยเค้าโครงและรูปแบบเดิมของตัวอาคารเป็นหลัก พระแก้วมรกต ณ หอพระแก้วแห่งนี้เดิมถูกอัญเชิญมาจากนครเชียงใหม่ แต่ต่อมาเวียงจันทน์ถูกกองทัพสยามตีแตก และกองทัพสยามได้อัญเชิญพระแก้วมรกตที่ได้ประดิษฐานอยู่ในหอพระแก้วแห่งนี้กลับไปประเทศสยามแทน ซึ่งปัจจุบันพระแก้วมรกตได้ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วในบ้านเรา ส่วนที่หอพระแก้วนี้คงเหลือแต่พระแท่นที่ประดิษฐานเท่านั้น รอบนอกตัวอาคารมีโบราณวัตถุและพระพุทธรูปเก่าแก่ตั้งอยู่ แต่สำหรับด้านในไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปเช่นเดียวกับวัดศรีสะเกษ และที่สุดท้ายของทริปนี้ก่อนจะกลับก็คือสวนพระหรือเชียงควน ที่อยู่ออกนอกเมืองมาไกลหน่อยแต่ไม่ได้ไกลจากด่านลาวเท่าไหร่นัก ถ้าจะกลับไทยแล้วยังพอมีเวลาที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ควรแวะเลย สวนพระหรือเชียงควน เป็นอุทยานรูปปั้นของเทพเจ้าฮินดูและพระพุทธรูปราว 200 องค์ ทำจากคอนกรีตเสริมเหล็ก คำว่าเชียงควนแปลว่าเมืองแห่งดวงวิญญาณ อุทยานแห่งนี้สร้างโดยปู่บุญเหลือ สุรีรัตน์ นักวิปัสสนาชาวไทย ผู้ที่ฝักใฝ่ในศาสนาตั้งแต่เด็ก เป็นผู้ที่อยู่ในศีลในธรรมและอุทิศตนให้กับพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง จนกระทั่งสิ้นอายุขัย ร่างของท่านก็ยังไม่เน่าเปื่อยอยู่ในโลงแก้ว เป็นที่ประจักษ์เลื่อมใสของชาวไทยและนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชม ความสวยของรูปปั้นเหล่านี้ยังแฝงปริศนาธรรมที่ต้องพิจารณาจึงจะเข้าใจ และประวัติเรื่องราวจารึกอยู่ตรงฐานรูปปั้นที่แฝงหลักคำสอนบาปบุญคุณโทษ และที่มาของรูปปั้นเหล่านั้น ส่วนที่ดินแห่งนี้คือที่พ่อแม่ของท่านให้ไว้ก่อนจะเสียชีวิต ซึ่งเดิมเป็นที่ทำสวนทำไร่ของพวกท่านมาก่อน ปู่บุญเหลือได้พัฒนาที่ดินดังกล่าวสร้างเป็นปูชนียสถานเทวาลัยอย่างมหึมา แต่ต่อมาลาวได้เปลี่ยนระบบการปกครองจากประชาธิปไตยเป็นคอมมิวนิสต์ ทำให้ปู่บุญเหลือตัดสินใจย้ายกลับมาบ้านเกิดของท่านที่หนองคาย และได้สร้างอุทยานลักษณะคล้ายกันที่ชื่อว่าศาลาแก้วกู่ นอกจากนี้ยังมีรูปปั้นของเหล่ามนุษย์ พระเจ้า สัตว์ปีศาจ พระศิวะ พระนารายณ์ และอื่นๆอีกมากมาย ภายใต้แนวคิดที่ว่าทุกศาสนาสามารถอยู่รวมกันได้ และให้เป็นสถานที่แทนภาพดินแดนแห่งการหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง สิ่งก่อสร้างเหล่านี้ไม่ได้ลอกเลียนแบบมาจากสถาปัตยกรรมใดๆ แต่เป็นการเห็นจากญาณจิตของปู่บุญเหลือเอง และให้ลูกศิษย์ของท่านช่วยกันสร้าง อ่านไม่ออก คำทำนายในใบเซียมซีที่อ่านเหมือนจะเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจ ด้วยตัวอักษรที่ไม่คุ้นเคยแต่ก็พอเดาได้ในหลายๆคำ สุดท้ายเราคิดเก็บไว้ให้พี่โชเฟอร์ขยายความให้อีกที มันชันอ่ะ โอ้ยขี้มันชันอ่ะ อุ้ยหวาดเสียวอ่ะ อีกหนึ่งสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นในสถานที่แห่งนี้คือประตูฟักทองคอนกรีตขนาดใหญ่ที่สูงถึง 4 ชั้น แต่ละชั้นแสดงถึง 3 โลก คือนรก โลกมนุษย์ และสวรรค์ เริ่มตั้งแต่ชั้น 1 ที่มีรูปปั้นคล้ายกับอยู่ในนรก จนชั้นสุดท้ายโลกสวรรค์ที่มีรูปปั้นเหล่าเทพเทวดา ซึ่งแต่ละชั้นก็ต้องปีนป่ายบันไดเล็กๆขึ้นไป และมุดออกที่ชั้นดาดฟ้าด่านสุดท้าย จากข้างบนนี้สามารถมองเห็นสวนพระได้โดยรอบ 360 องศา ข้างในนี้ก็แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ ถึงจะเป็นรูปปั้นที่ไม่มีสีสัน แต่พอมีหลายๆรูปปั้นรวมกัน บวกกับความมืดข้างในนี้แล้วทำให้จินตนาการไปไกล แต่โชคดีวันที่เรามามีเด็กๆมาทัศนศึกษากัน เลยทำให้ดูบรรยากาศคลึกครื้นไปเลย
ດຽວນີ້ຍັງທຸກຮ້ອນ ຄາວໜ້ອຍຈຶ່ງສິຫາຍ ຄາວໜ້ອຍໜຶ່ງສິຫາຍ ຄາວໜ້ອຍໜຶ່ງສິຫາຍ ແມ່ນວ່າສຶກສາຮູ້ສົມປະສົງທຸກຢ່າງ ดี
ดีใช่ไหมคะ
ดีครับ
โอเค และพี่แท็กซี่ก็มาส่งเราที่ด่านลาว เราทำเรื่องขาออกที่ตม.และข้ามฝั่งกลับหนองคาย เพื่อไปขึ้นรถไฟกลับกรุงเทพที่สถานีหนองคาย เป็นการขึ้นรถไฟครั้งแรกในชีวิต ถึงแม้ว่าแม่จะเคยบอกว่าเราเคยขึ้นแล้วตอน2ขวบก็ตาม แต่ความจำในประสบการณ์นั้นไม่มีในหัวเลย เราอาบน้ำที่สถานีรถไฟเตรียมพร้อมนอนเมื่อหัวถึงหมอน เหมือนแบตเตอรี่ร่างกายจะหมดเมื่อรู้ว่าจะได้พัก ก็คงเหมือนกับเวลาเราปวดห้องน้ำที่อั้นมาได้ตั้งนาน แต่พอใกล้ถึงห้องน้ำเท่านั้นแหละ กลับอั้นไม่ไหวซะงั้น รถไฟนอนชั้นหนึ่งที่ดูสะดวกสบายกว่าตอนขามารถทัวร์เยอะเลย ห้องที่ดูส่วนตัวสะอาดสะอ้านและปลั๊กไฟที่ใช้ได้จริง จอแสดงรายละเอียดรถไฟและสถานีที่จะผ่านทั้งหมดพร้อมประมาณเวลาที่จะถึง อ่างล้างมือและกระจกที่มีอยู่ในห้องนอนเราเอง แต่พอจะนอนเข้าจริงๆกลับนอนไม่หลับซะงั้น เพราะความโยกเยกของตัวรถไฟทำให้เวียนหัวจนต้องหยิบยาดมมาดมกันเลย บวกกับกลิ่นน้ำมันดีเซลที่เตะจมูกตลอดทาง หรือเพราะเราอยู่หัวขบวนด้วยก็ไม่รู้นะ ก่อนจบคลิปเราขอมารีวิวห้องน้ำรถไฟชั้นหนึ่งให้ดูกัน ห้องน้ำมีทั้งหมด 4 ห้อง แบ่งเป็นห้องโถฉี่ผู้ชาย 1 ห้อง ห้องอาบน้ำ 1 ห้องที่มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย และห้องน้ำโถส้วมอีก 2 ห้อง ซึ่งเราสามารถดูสถานะห้องน้ำว่างได้จากจอในห้องเรา คือถ้าว่างสีของห้องน้ำนั้นจะเป็นสีเขียว แต่ว่าถ้าไม่ว่างจะเป็นสีแดง